ข่าวฟุตบอลไทยวันนี้ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นครราชสีมา มาสด้า เอฟซี เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ก่อนบุกเยือนนครปฐมยูไนเต็ด ในศึกรีโว่ไทยลีกหนึ่งฤดูกาลนี้ โดยโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น เผยว่าเกมนี้ถือเป็นงานที่ยาก เนื่องจากนครปฐมยูไนเต็ดเพิ่งโชว์ฟอร์มเอาชนะราชบุรีได้ในเกมที่ผ่านมา ทำให้ทีมต้องเตรียมแผนการเล่นอย่างรัดกุม ทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี มีความมั่นใจหลังชนะ เมืองทองยูไนเต็ดในเกมแรก ซึ่งทำให้นักเตะมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้น เป้าหมายของทีมคือ ต้องการเก็บแต้มกลับบ้านให้ได้อย่างน้อยหนึ่งแต้ม แต่ทุกคนในทีมก็มีความหวังที่จะคว้าสามแต้มเต็มจากเกมนี้เช่นกัน การแข่งขันนัดนี้จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หนึ่งทุ่มตรง ณ สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐม ก่อนรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ สุโขทัย เอฟซี ต้องเผชิญกับความท้าทายในการออกไปเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกไทยลีกหนึ่งฤดูกาลนี้ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสาม ในเกมเปิดฤดูกาล โค้ชโดนัท ชลิตาพร เปิดเผยว่าขอนแก่นยูไนเต็ดมีจุดแข็งในเกมรุกที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะการเล่นที่หลากหลายของโค้ชแมนธนาชนะบุตรที่เคยเป็นกองหน้ามาก่อน นอกจากนี้การเดินทางไกลก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทีมต้องวางแผนอย่างรอบคอบ สุโขทัย เอฟซี มีการเช็คความพร้อมของผู้เล่นบางตำแหน่งที่ยังมีอาการบาดเจ็บและป่วยเล็กน้อย ก่อนลงสนามในเกมนี้ ทีมหวังว่าจะสามารถเก็บแต้มกลับบ้านได้ในการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้น สุรนารีแบล็คแคท เอฟซี กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีกสาม โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีเป้าหมายที่จะติดหนึ่งในสองของโซน เพื่อเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีก องอาจพฤกษ์พนาเวศ ประธานสโมสร ได้กล่าวว่า ฤดูกาลนี้ที่มีความเข้มข้นมากกว่าปีที่ผ่านมา ด้วยการเสริมทัพนักเตะใหม่ที่มีทั้งชาวเกาหลีสองคน และชาวอเมริกันหนึ่งคน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพในการฝึกซ้อมและการแข่งขัน ทีมตั้งเป้าที่จะไม่ต่ำกว่าอันดับหนึ่งในห้าของตาราง เพื่อพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้น นอกจากนี้ สโมสรยังเตรียมย้ายสนามการแข่งขันมาที่ค่ายสุรนารี เพื่อให้แฟนบอลสามารถเข้ามาเชียร์ทีมได้อย่างสะดวกมากขึ้นในฤดูกาลนี้ ปัตตานี เอฟซี เสริมทัพนักเตะใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดได้คว้าตัว มูฮัมหมัดซัฟวันกลีบแก้ว กองหน้าลูกครึ่งไทยมาเลเซีย วัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเคยเป็นนักเตะเยาวชนทีมชาติมาเลเซีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี มาร่วมทีม นอกจากนี้ยังได้อลงกรณ์สิทธิชัย กองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เคยผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสรในไทยเข้าร่วมทีมเช่นกัน การเสริมทัพครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของปัตตานี เอฟซี ในการพัฒนาทีมให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อพร้อมต่อสู้ในการแข่งขันที่จะมาถึง ทีมคาดหวังว่านักเตะใหม่เหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพในทุกตำแหน่ง และนำทีมสู่ความสำเร็จในฤดูกาลนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ